สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ เรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ คือเรื่องการนับเดือนแบบจันทรคติค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1 นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถนะคะนับเดือนแบบจันทรคติได้นะคะ 2 นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะสำหรับเดือนแบบจันทรคตินะคะ ก็จะมี 12 เดือนแบบสุริยคติเลยค่ะ แต่จะต่างกันตรงที่ชื่อเรียกนะคะ โดยเดือนที่ 1 ของจันทรคตินะคะ เราจะเรียกว่าเดือนอ้าย เดือนที่ 2 คือเดือนยี่ค่ะ และเดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 และเดือน 12 ตามลำดับค่ะ
และวันนี้นะคะครูก็ได้มีคลิปวิดีโอดีๆ ให้เด็กๆ ได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ พร้อมชมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ต่อไปเราจะมานับเดือนแบบจันทรคติบ้างนะคะ การนับเดือนแบบจันทรคติเนี่ยสามารถนับเดือนได้ทั้งหมด 12 เดือนเหมือนกันนะคะ เหมือนกับแบบสุริยคติเลย แต่ว่าการเรียกชื่อเดือนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 12 เดือนเนี่ยเขาเรียกเดือนไหนว่าอะไรบ้าง เดือนแรกเลยนะคะ เราจะเรียกว่าเดือนอ้ายหรือเดือนที่ 1 นะคะ เดือนที่ 2 เราก็จะเรียกว่าเดือนยี่ เดือนที่ 3 เราก็จะเรียกว่าเดือน 3 4 เราก็จะเรียกว่าเดือน 4 เลยนะคะ 5 ก็คือเดือน 5 6 ก็คือเดือน 6 7 ก็คือเดือน 7 8 ก็คือเดือน 8 9 ก็คือเดือน 9 10 ก็คือเดือน 10 11 ก็คือเดือน 11 12 ก็คือเดือน 12 นะคะ ก็จะเรียกแบบนี้เลยนะคะ ก็จะไม่เหมือนกับการนับเดือนแบบสุริยคติเลยใช่ไหมคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ได้ชมคลิปวิดีโอดีๆ ไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามท้ายชั่วโมงอยู่ 2 ข้อนะคะ คือ 1. เดือนที่ 1 เรียกแบบจันทรคติ เรียกว่าอย่างไร 2. เดือนที่ 2 เรียกแบบจันทรคติเรียกว่าอย่างไร โดยให้นักเรียนนะคะตอบคำถามนะคะ เขียนลงในสมุด เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยและส่งเข้ามาในไลน์ได้เลยนะคะ และต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลดีๆ จากหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นป.1 นะคะ และขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆ จากครูพลอยนะคะ และสำหรับวันนี้การเรียนการสอนของเราก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ